เกมที่ดังอยู่ตอนนี้และสวนกระแสแบบมากๆเลยเนี่ยยกให้กับเกม Popcat เลยที่ดังมากในอินเทอร์เน็ตตอนนี้ และชื่อของประเทศไทยคนไทยทุกคนนะคะ มีเสียงเล่าลือกันอย่างไรดูจากคอมเมนต์ด้านบนเลย还有泰国也是个大黑马เขาบอกว่ายังมีประเทศไทยนะที่เป็นเหมือนม้ามืด ซึ่งคำว่า黑马大黑马ก็แปลว่าม้ามืดนั่นเอง และจริงๆ มันไม่ใช่แค่คำทำนายเท่านั้นค่ะ มันเกิดขึ้นจริงแล้ว ประเทศไทยขึ้นเป็นท็อปอันดับหนึ่ง 第一名ณปัจจุบันเวลาสามทุ่มณวันนี้นะคะ เราซื้อรู้สึกว่าคนไทยเนี่ยมีความสามัคคีกันมากในการเล่นเกม Popcat นี้ เอาล่ะ งั้นเดี๋ยวเราซื้อก็เพื่อชาติเพื่อคนไทยทุกคน เรามาร่วมไปกันไปเล่นเกมนี้กันเถอะ เดี๋ยวเราซื้อก็จะไปจิ้มต่อแล้วนะคะ รู้สึกภูมิใจไหมคะ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ ภูมิใจไหม เขาบอกเราว่าเป็นม้ามืดม้ามืด大黑马泰国也是个大黑马ภูมิใจหรือเปล่า